สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องป้าแตนชาแนล แล้วก็ มนโอมชาแนล แล้วก็ไทเกอร์โอมนะคะทุกคน มีใครสบตาเรา
ลืมบักเสียง
ไม่เป็นไรก็ได้ซ้ำแล้วนะมานั่งสบตาเขาอยู่ ไปแล้ว <laughs> สบตาเราอยู่ทุกคนก็ คลิปที่สอง คลิปที่สองนะคะ อ่า แจ้งเรื่องวัวดีกว่าแจ้งเรื่องวัว อันนี้ก็ เป็น เป็นการ อ่า เอฟ ซี อาจจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยหรือเห็นต่างนะคะทุกคน เดี๋ยวจะมีเล่าความฝันให้ฟัง เล่าความฝันให้ฟัง ไอ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ป้าฝันนะ ไม่ใช่ป้าฝันแล้วก็แต่ว่ามันก็ความรู้สึกป้าก็เป็นแบบเนี้ยนะ ประมาณเนี้ยนะคะ แต่ว่า มันก็น่าจะเป็นแนวทางที่ดีเหมือนกัน เดี๋ยวมาฟังกันดีกว่า มาฟังกันดีกว่าเกี่ยวกับเรื่องวัวนะคะ ทุกคนก็ อ่าป้าที่บ้านป้าที่บ้านแกฝันแต่แกไม่กล้าบอกป้านะแกฝันแกไม่กล้าบอกป้า ก็ ผ่านผ่านย่าชีพมา <laughs> ย่าชีพไปฟังความฝันแล้วก็มาเล่าต่อต่อกันมาทุกคน คือป้าที่บ้านเนี่ยแกฝันว่าเหมือนกับเห็นผู้ชายนะถ้าจำไม่ผิดนะที่เล่าเมื่อเมื่อวานเนี้ย ก็เห็นผู้ชาย ใส่ชุดนุ่งขาวห่มขาว นุ่งขาวห่มขาวเดินมาหาป้าที่บ้านนะนะว่า บัวเนี่ย ควรจะปล่อยบัวควรจะปล่อย ไม่ไม่ควรอยู่ที่นี่ก็คือควรจะปล่อยแล้วก็ เพื่อ ผลพวงมันจะส่งถึง ส่งถึงลุงนะคะ ก็ควรจะปล่อย อะไรประมาณนี้สั้นๆไม่ยาวนะแต่ว่าป้าที่บ้านก็คือสะดุ้งตื่นก็สะดุ้งตื่น ก็เล่าให้ย่าชีฟัง ย่าชีก็มาต่อก็มาต่อก็เลย มันก็ตรงใจป้าอยู่ตรงใจป้าอยู่นะคะทีเนี้ยเพียงแต่ว่า เราจะหา คนที่เหมาะสมแล้วก็มันอยู่ในสายตาเราแล้วก็ ไอ เราคอยดู ได้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยเออไว้วางใจว่าน่าจะอยู่รอดปลอดภัยอะไรอย่างงี้นะคะทุกคน ก็ตอนแรกก็ว่าจับฉลากจับฉลากก็คิดไปคิดมาก็คิดหลายๆรอบคิดอยู่หลายรอบก็เลยตัดสินใจ ว่าจะมอบนะว่าจะมอบวัว ให้กับ ใครสักคนหนึ่งใครสักคนหนึ่งที่ดูแลได้ เมื่อวานนี้ ก็ได้ฟังความฝันแล้วก็ ใจเราก็คิดอยู่ตรงนั้น หลายๆคนก็ อาจจะเห็นด้วยก็อาจจะ ไม่เห็นด้วยนะแต่คิดว่า ในในมุมเนี้ยป้าก็จะ แต่เราก็คือมันมันอยู่อยู่อยู่ไม่ไกลเราอยู่ไม่ไกลเราก็สามารถถ่ายคลิปได้คอยสอดส่องดูแลได้นะทุกคนคอยได้เห็นได้อะไรอยู่ ก็เลยกะว่าจะมอบให้ แม่อาชินะให้แม่อาชิ วัวสองแม่ลูกนะคะส่วนในท้องเนี่ยหลายคนก็บอกมันท้องแล้วมันท้องแล้ว ก็ถ้าทำท้องก็จะเป็นสามตัวนะก็มอบให้แม่อาชิ ไปเลี้ยงนะคะแม่มอบให้แม่อาชิไปเลี้ยงเพราะเขาเลี้ยงวัวอยู่แล้วเขาปลูกหญ้าเขาอะไรแล้วอยู่ใกล้บ้าน อ่าก็ให้เดี๋ยวให้แอนถ่ายคลิปมาให้ดู ถ่ายคลิปมาให้ดูอ่า การเป็นอยู่การเป็นอยู่นะคะ ก็คือมันก็ออกจากนาออกจากนาก็คือไม่ไม่ได้กักขังไว้ที่นาแล้ว ไม่ได้กักขังไว้ที่นาก็คือปล่อย แต่ว่าก็จะให้แม่อาชีพเขาก็มีคอกมีอะไรคือครบหมดแหละก็ไม่ได้ไกลเราก็อย่างป้าก็เดินทางไปกกอกก็ ทุกอาทิตย์อยู่แล้วทุกอาทิตย์อยู่แล้ว ความก็เรียกว่าอะไรอ่ะ น่าจะ เชื่อใจได้ได้หลายจุดนะดีกว่าแบบคนที่เราไม่รู้จักอะไรอย่างเงี้ย นะก็ถ้าจะแบบจริงๆว่าถ้าจะให้ภาษาลุงเสือเลี้ยงก็มันอยู่ในนามนามสกุลที่พาอยู่ เราก็บอกว่าอยากจะให้ออกจากนามสกุลเนี้ยในการปล่อยในการปล่อย ก็เลย ตัดสินใจแล้วนะให้แม่อาชิมารับมามารับไปเลี้ยงแล้วก็ ป้าจะให้มาเอาวันที่ยี่สิบเก้าวันจันทร์ที่ยี่สิบเก้านี้นะคะจันทร์ที่ยี่สิบเก้า ก็ถือว่าป้าเรียกว่าว่าวันดีนะสำหรับป้าวันดีคือวันโอเควันที่ใช่ <laughs> วันที่ใช่วันที่คิดว่ามันดียี่สิบเก้าเออก็ดีนะอะไรก็ตรงวันจันทร์ด้วย ก็เลย ตัดสินใจตามนี้เดี๋ยวแจ้งแจ้งให้แม่แม่ เอฟ ซี ได้ทราบแต่ก็ยังได้ดูคลิปอยู่เดี๋ยวให้แอนถ่ายคลิป ส่งให้ดู ให้แอนใส่คลิปแล้วก็ส่งมาให้ป้านะคะส่งมาให้ป้า บุญเหลือบุญรอดนะคะบุญเหลือบุญรอด อ่าอยู่ในท้องก็บุญช่วย บุญส่ง อ่าถ้ามันออกมาถ้ามันยังไม่หัวแอน ถ้ามันคลอดออกมาคือบุญส่งเลยนะ บุญเหลือบุญรอดและบุญส่ง มันก็ เดี๋ยวต้องดูว่ามันมีลูกจริงหรือเปล่ามันคลอดได้ปลอดภัยหรือเปล่าถ้ามันท้องก็นะคะทุกคนก็เอาเป็นว่าแจ้งข่าวให้ทราบเรื่องบุญเหลือบุญรอดนะคะ ไอ เดี๋ยวให้แม่อาชิ มอบให้แม่อาชิเลย มอบให้แม่อาชิ ไปดูแลนะคะไปดูแลแล้วก็คอยติดตามผลได้นะมันเราไปทุกอาทิตย์แล้วก็ติดตามผล แล้วก็ได้เห็นหน้าอยู่แล้วได้เห็นหน้าอยู่แล้วอยู่ใกล้ด้วย ใกล้แอดมินไม่ใช่ใกล้ป้าใกล้แอดมินแล้วก็สะดวก ในการที่จะคอย สอดส่องดูแล ประมาณนั้นนะคะ ก็ไม่รู้ทุกคนคิดยังไงนะว่าตัดสินใจแล้วตัดสินใจแล้วพอดี ได้ชี้มาเล่าความฝันให้ฟังคือในใจก็คิดอยู่แล้วแหละตอนแรกว่าจะ ตอนแรกว่าจะปล่อยตั้งแต่วันบวงสรวงแล้วแหละตั้งแต่วันบวงสรวงทีนี้ก็คงจะไม่ใช่เวลาและก็โอกาสที่เหมาะสม หลายคนก็บอกว่าเออทำคอกไว้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยลงทุนทำคอกไว้อะไรประมาณเนี้ย ก็คอกก็เอาไว้ตรงนั้นแหละนะคะก็ ไอ มันอาจจะได้ใช้ทำอย่างอื่นต่อไปได้ ส่วนวัวเนี่ย นะเราทำมาไถ่ชีวิตโคกระบือมาอยู่แล้ว เราก็ จัดให้เขาไปอยู่ในที่ที่เหมาะสม แล้วก็น่าจะปลอดภัยน่าจะปลอดภัยและการดูแล อืมก็คิดว่าโอเค ก็คิดว่าหลายๆคน เอฟ ซี ก็คงจะเห็นด้วยนะคะเห็นด้วยเพราะว่า หลังๆช่วงไม่มีหญ้าเนี่ยเขาก็จะ เอาไว้ที่นาไงมันก็ยังอยู่ในพื้นที่ของลุงอยู่มันยังอยู่ในพื้นที่แล้วก็เอาไว้ในคอกเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย เหมือนกับผูกมันไว้ตลอดเวลา แต่ว่าก็ไม่ได้ทิ้งห่างทุกคนอยู่ในสายตาเราอยู่ อย่างที่บอกอย่างที่บอกต้นคลิปก็คือเดี๋ยวถ่ายคลิปให้ดูเรื่อยๆนะคะถ่ายคลิปอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ แล้วก็ อืมพอบอกวัวมีลูก เราก็จะบอกอีกทีว่าหมาก็มีลูกทุกคนหมาก็มีลูกอีกแล้ว <laughs> ไอ้แอนรอบนี้เตรียมเตรียมทำหมันนะ
ต้องทำหมันมงคล
อ่าเออทำหมันในตัวผู้น่ะ
ใช่ ก็คือจบเลย
เออทำหมันมงคลคือจบเลยเพราะนิกกี้ทำหมันแล้ว โอเค เอามงคลไปทำหมันเพราะว่าอย่าง อย่างเลโก้กับไอ้มะเขือเนี่ยมันกว่าเพิ่งจะคลอดลูกแล้วจะทำหมันเลยมันก็ยากมันก็แบบเออให้นมลูกอะไรอยู่
อืม
อีกสองคอกทุกคน
ผ่านมาสามเดือน งงมาก
เออ ผ่านมาสามเดือนจะคลอดอีกแล้ว หมาคลอดก็จะสองคอกอีกแล้วทีนี้ตัดสินใจแล้วเอามงคลไปทำหมันเลย มงคลไปทำหมันเพราะว่ามงคล โอ้โห เจ้าชู้เหลือเกินไม่ทันไรก็ จัดการเรียบร้อยแต่นิกกี้นี่มันมันไปทำหมันแล้วเรียบร้อยแล้ว โอเคคิดง่ายๆเลยแอนเอาไอ้มงคลไปทำหมันนะ เพราะว่าอีกสองตัวก็อยู่ในบ้านอยู่แล้วไม่ได้ออกไปไหน โอเค เอฟ ซี ก็จะร้องว้าวว้าวอีกแล้วอะไรป้าอะไรป้านะเอาอีกแล้วเหรอสองข้อ คิดดูข้อเมื่อกี้นี่กี่ตัวนะเจ็ดแปดตัวบ่
ใช่ เจ็ดกับแปด
เจ็ดกับแปดเมื่อกี้เจ็ดกับแปด เรามาลุ้นว่ารอบเนี้ย จะกี่ตัว แต่ลูก ลูกครั้งที่สองเนี่ยมันจะไม่เยอะเท่าไหร่มั้ง เป็นแบบว่า
ไม่แน่ใจ
มัน ไม่แน่ใจ กลัวห้าหกเจ็ดเหมือนเดิมทุกคน โอ้นะก็ มาดูหมาดูหมาอีกทีนึงแล้วกัน รอบนี้ไม่ได้ผสมแหละ ออกไป ขยันขยันออกลูกดกเหลือเกิน เออวัวก็ท้องนะมอบให้แม่อาชิแล้วก็หมาก็อีก ท้องอีกสองสองท้องทุกคนก็สองคอก ก็ว่ากันไป ออกแม่แพร่ลูก อืม แจ้งข่าว โดยรวมโดยรวมก็คิดว่า เอฟ ซี เขานั้นน่าจะโอเคแหละมอบให้กับแม่อาชิดูแลก็น่าจะโอเคแล้วทุกคนก็ก็สามารถดูได้สามารถดูได้แล้วก็เราตัวเราเองก็สามารถที่จะดูได้แล้วก็คอยดูแลได้อยู่ในสายตาเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะโอเคน่าจะเหมาะนะ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ น้อมรับทุกความคิดเห็นนะจ๊ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามชมคลิปเดี๋ยวช่วงบ่าย ช่วงบ่ายเราก็จะได้ไลฟ์สดกันฝากด้วยนะคะเดี๋ยว จัดโปรเสื้อนะคะหลักๆคือจัดโปรเสื้อนะคะ หนึ่งแถมหนึ่ง จะหมดหรือเปล่าวันนี้ ฝาก เอฟ ซี ด้วยนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ